สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปที่สอนวิธีติดตั้งหิ้งพระ แปดสิบ เซนของเรานะคะ หิ้งพระ แปดสิบ เซนของเราค่ะ สามารถที่จะดึงลิ้นชักออกมาวางของถวายได้แบบนี้เลยนะคะ สิ่งที่ติดมากับหิ้งพระเลยนะคะ อุปกรณ์การติดตั้งนะคะ ก็จะมีพุกนะคะน็อตสามตัวแล้วก็ไม้ฉากแบบนี้ค่ะ สิ่งที่ลูกค้าจะต้องทำแล้วก็ต้องเตรียมเลยนะคะ ก็คือดอกสว่านเบอร์แปดค่ะ เอาไว้เจาะปูนนะคะ ลูกค้าวัดระดับได้ตามที่ต้องการแล้ว ลูกค้าก็สามารถนำสว่านเจาะปูนมาเจาะกำแพงได้เลยค่ะ ให้เป็นรูเท่ากันพอเหมาะกับขนาดไม้ฉากนะคะ ต่อไปนะคะก็คือเอาพุกค่ะตอกเข้าไปในรูที่เราเจาะนะคะ เพื่อให้รูมันแน่นขึ้นนะคะทำให้หิ้งพระเราไม่โยกค่ะ แล้วก็นำไม้ฉากนะคะ กับน็อตตัวยาวสุดค่ะ ยิงเข้าไปเลยรูซ้ายรูขวานะคะ แล้วก็รูตรงกลางเนี่ยนะคะ จะใช้น็อตสั้นตัวเดียวค่ะ ยึดให้แน่นเลยนะคะ ค่ะหลังจากนั้นค่ะหิ้งพระของเรานะคะ จะมีช่องด้านหลังแบบนี้ลูกค้าตรงที่นิ้วชี้พอดีนำลงไปสวมไว้กับไม้ฉากที่เรายึดติดกับกำแพงเมื่อสักครู่นี้ได้เลยค่ะ เห็นไหมคะว่าง่ายมากๆเลย สิ่งที่ลูกค้าจะต้องเตรียมนะคะ ก็คือดอกสว่านเบอร์แปดค่ะ หิ้งพระของเรานะคะ ติดได้กับกำแพงทุกประเภทเลย ยกเว้นกำแพงประเภทยิปซัมอย่างเดียวนะคะ ไม่สามารถเจาะได้เท่านี้ค่ะ ลูกค้าง่ายมากๆเลยนะคะ